สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับผ่านช่องทาง YouTube หนึ่งเจริญซาวด์ทุกท่านนะครับวันนี้มีตู้เข้าใหม่นะครับเป็นตู้สูตร order 6นะครับพร้อมดอกนะครับ ดอกนะครับก็จะเป็นในส่วนของดอกโครงปั๊มนะครับ ตัวนี้นะครับผม มันจะเห็นเป็นโครงปั๊มนะครับก็จะมีดอก ซ่อมอยู่1คู่ดอกไม่ซ่อมอยู่1คู่นะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงนะครับมีตะแกรงเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ มีอยู่4ใบนะครับเป็นสูตร order 6 18 นิ้ว ขอบเหล็กนะครับในส่วนของขอบเหล็กนะครับสภาพขายตามสภาพนะครับ ใบละ 1,600 บาทนะครับพร้อมดอกพร้อมดังนะครับ ก็ไปทำสีสักหน่อยนะครับก็จะ สวยๆนะครับไม้ยังแน่นๆอยู่นะครับไม้ยังถือว่าโอเคอยู่จะมีในส่วนของเสียบสายเป็นขั้วดำแดงนะครับเสียบสายลำโพงนะครับ อยู่ทั้งหมด4ใบเป็นส่วนของ order 6นะครับ1ใบนี้นะครับ ไม้จะ ไม่ค่อยดีด้านบนนิดนึงนะครับ นอกนั้นก็ เหมือนกันหมดเป็นขอบเหล็กทั้งหมดนะครับ4ใบนี้นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับก็ รับเองก็ลดได้นิดหน่อยนะครับใบละ 1,500 นะครับผม พร้อมดอกพร้อมดังนะครับดอกก็จะเป็นเหมือนดอกพวก โครงปั๊มคล้ายๆแอคคอร์ดนะครับคล้ายๆดอกแอคคอร์ดนะครับจะมีหมวกหลุดอยู่2ดอกนะครับ1ตู้นะครับจะเป็นแบบไม่มีสายมีหัว speakon นะครับเป็นสายลอยออกมาเลย แล้วก็ในส่วนของตู้ เจบิน นะครับ18 นิ้วพร้อมดอกเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นดอก IMF นะครับ PAIMF นะครับดอกโครงปั๊มนะครับ ดอกโครงปั๊ม ตะแกรงฟิลเตอร์นะครับตะแกรงฉีกฟิลเตอร์นะครับมีขอบเหล็กแต่ไม่มีหูจับนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นส่วนของ speakon นะครับ ใบละ 2,200 นะครับตัวนี้นะครับรับเองก็ได้ใบละ 2,000 บาทนะครับพร้อมดอกพร้อมดัง สินค้าอยู่อำเภอเมืองชัยภูมินะครับร้านหนึ่งเจริญซาวด์นะครับ สนใจก็เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ 089-046-9860 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านนะครับ สินค้าในวันนี้ก็เป็นในส่วนของตู้ลำโพงมีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ